Walking Street ตอนเย็นนะคะ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของการจุดพลุนานาชาตินะคะ วันนี้เขาก็จะเป็นการตัดสินนะคะ ว่าทีมไหนชนะนะคะ
แล้วเราก็จะเดินไปขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ ตอน6โมงนะคะ นี่เราก็มาก่อนเวลานะคะ เพราะว่ารถมันติดมากนะคะ เราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่อื่นแล้วก็เดินมานะคะทุกคนก็นี่เป็นwalking ในช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5โมงกว่านะคะ ค่าเวลาค่ะ จัดไปก่อนคนละขวดนะคะ ตอนนี้คนก็ทยอยเดินไปจับจองที่นั่งกันแล้วนะคะ นี่ก็ใกล้ได้เวลาที่จะขึ้นเรือแล้วจ้าไปจ้าทุกคน นี่เราก็เดินไปขึ้นเรือที่แหลมบาลีฮายกันนะคะ ก็วันนี้ก็คนเยอะคึกคักมากๆเลยค่ะ คนก็เยอะมากๆนะคะ แล้วก็คนขึ้นเรือเยอะมากด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปขึ้นเรือกันนะคะ คืนแรกเราไปยืนดูที่ริมหาดนะคะ คนเยอะแล้วก็ร้อนมากๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะขึ้นเรือไปดูพลุกันค่ะ แต่ดูแล้วก็คลื่นลมแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย ท่าเรือบาเลฮายามเย็นค่ะทุกคน ปีนี้ก็มี 5 ประเทศนะคะที่เข้าร่วม พลุนานาชาตินะคะ ปีนี้น้อยค่ะ แต่คนเยอะค่ะ แล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่จุดที่เราจะขึ้นเรือเรียบร้อยนะคะ นี่คือเรือลำที่เราจะขึ้นนะคะทุกคน นี่คนในเรือก็ลงไปกันหลายคนแล้วนะคะ ก็ยืนโบกไม้โบกมืออยู่นะคะ ไปจ้าทุกคนเราลงเรือกันเลยค่ะ
ลงเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับชั้นบนเลย
ก็จะโคลงเคลงโคลงเคลงหน่อยนะคะ
ไปเลยครับชั้นบนเลยก็ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เริ่มเป็นลำที่สองนะ
ค่ะ ไป
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรืออยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนนะคะ ชั้น2ของเรือนะคะ ตอนนี้เรือก็ออกจากท่าเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นเรืออาหารนะคะทุกคน เรือลำที่แบบว่ามีไฟแสงสีเสียงเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรือที่ ทานอาหารนะคะ นี่ก็บรรยากาศภายในเรือนะคะ วันนี้มีเรือเยอะมากๆนะ เรือเยอะมากเลยว่าที่แมวดูพลุวันนี้นะคะ ก็มีทั้งเรือธรรมดา มีทั้งเรือยอชต์มีทั้งอะไรเนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลย เพื่อที่จะมาดูจุดพลุนะคะ วันนี้ก็มีการเข้าร่วมทั้งหมดมี 5 ประเทศนะคะ ก็ลมดีอยู่นะคะ แล้วก็มีอาหารเลี้ยงบนเรือนะคะ นี่พี่ก็จัดมานะ ก็
มีอะไรมั่งคะ
มีซุปแซลมอนนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ แล้วก็สับปะรด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
แซลมอนซุป
คือส้มตำจ้า นี่คนจัดนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ นี่ชุดแรกเริ่มแล้วค่ะ พลุชุดแรกนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
มุมกำลังสวยพอดีเลย
สวยงามมากๆเลยค่ะ
อืม
คือจะบอกว่ามองด้วยตาเปล่านะคะ
สวยมากเลย
ทุกคนจะสวยมากนะคะ สวยกว่าอยู่ในกล้องเยอะเลยค่ะทุกคน บางทีมันอาจจะโยกเยกบ้างนะคะ เพราะว่า คลื่นลมมันแรงนะคะบางทีเรือมันก็จะโคลงเคลงโคลงเคลงนะคะ
มองด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลย สวยกว่าอยู่ในกล้องอีก
นี่คือพลุชุดแรกนะคะทุกคน
ขึ้นมาสวยเลยอ่ะ
ดูกันไปยาวๆเลยค่ะ
มองด้วยตาเปล่าเลยสวยมาก
ยังเหลืออีก4ชุดนะคะ แต่ละชุดก็เว้นช่วงระยะเวลาจุด ห่างกันพอสมควรนะคะ สวยมากๆค่ะ
คลื่นแรงโยกไปโยกมา
คือเวลาเราดูของจริงด้วยตาเปล่านะคะ มันจะใกล้มากๆนะคะ แต่ เวลาเราถ่ายนะคะ มันจะดูเหมือนไกลนะคะ แต่จริงๆอะเราไปอยู่ตรงใกล้ที่เขาจุดพลุ มากๆนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่
เสียงคนจากหาด
คืนแรกได้ดูแค่ชุดเดียวค่ะ คือชุดที่2นะคะ ชุดแรกมาไม่ทัน แล้วก็ชุดที่3ที่4ที่5ไม่ได้ดูกลับก่อนนะคะ เพราะว่ามันรอนานมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยขึ้นเรือมาดูให้แบบจุใจไปเลยค่ะทุกคน สวยมากค่ะ สวยงามมากๆค่ะ กล้องอาจจะโคลงเคลงโคลงเคลงนิดนึงนะคะ โยกไปเพราะว่าเรือมันโยกไปโยกมาทุกคน
โหนี่สวยมาก
ชุดแรกสวยงามอลังการมากๆเลยจ้ะทุกคน ยังสวยยิ่งมองตาเปล่ายิ่งสวยมากๆเลยนะคะ นี่ชุดแรกก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูชุดต่อไปเลยจ้า ดูกันไปยาวๆเลยค่ะ ชุด2ชุด3นะคะ ขึ้นแล้วนะคะ มีทั้งหมด5ชุด5ประเทศนะคะทุกคน เรืออาจจะโคลงเคลงโยกเยกบ้างนะคะ เพราะว่าเราอยู่บนเรือนะ คลื่นลมแรงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ยิ่งมองด้วยตาเปล่านะคะ สวยมากๆ เพราะว่าเราอยู่ใกล้นะคะ พลุชุดสุดท้ายก็จบลงไปแล้วนะคะ จุดที่ 5 นะคะ เราก็กลับกันเลยจ้ะ ดูพลุเสร็จก็กลับเข้าฝั่งเลยนะคะ เรือมาดูพลุเยอะมากๆนะคะทุกคน แล้วเราก็เดินจากท่าเรือบาเลไฮมาในเส้น Walking Street นะคะ อันนี้ก็หลังจากที่เราดูพลุเสร็จแล้วเราก็เดินกลับนะคะ คนก็เยอะมากๆนะคะวันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลพลุนะ มี 2 วันนะคะ อันนี้ก็คืนสุดท้ายคนก็เยอะใน Walking คนก็เยอะนะคะ Walking ยามค่ำคืนค่ะ